ตอบคำถามเคสฝ้าจากเวียงจันทน์นะคะ เนื่องจากว่าลูกค้าหยุดครีมมีอาการฝ้าขึ้นหน้าคล้ำ แบบนี้จะทำอย่างไรดีก่อนจะเปลี่ยนครีม ต้องบอกเลยว่าถ้าเกิดว่าครีมเก่าสันนิษฐานว่ามีสารทำให้หน้าคล้ำขึ้นหรือว่ามีฝ้าขึ้นนะคะ ให้หยุดใช้และพักหน้าก่อนตอนนี้ ระหว่างที่ช่วงพักหน้าให้ใช้น้ำเย็นค่ะล้างหน้า ให้อุณหภูมิในใบหน้าเนี่ยลดลง เมื่อไหร่ก็ตามที่อุณหภูมิมันร้อนขึ้น หรือว่าเราอบอ้าว เราเจอแสงแดด พวกนี้ค่ะจะกระตุ้นให้ผิวของเราเนี่ยมันคล้ำ ฝ้าคล้ำ ฝ้าดำ เพราะผิวหน้าเราบาง ความที่ผิวบางนะคะ ก็จะทำให้มันอมเรื่องของอุณหภูมิมันร้อนขึ้นมาง่ายๆขึ้น UV ก็เข้าง่ายขึ้น ดังนั้น ประการด่านแรกที่เกดให้บอกตอบไปนะคะ ก็คือในเรื่องของการที่ล้างหน้าด้วยน้ำเย็น พอพักผิวหน้าตรงนี้เนี่ยกันแดดถ้าเกิดว่าตัวเก่าใช้ได้และไม่แพ้ให้ทากันแดดเอาไว้ เพราะกันแดดถือว่าเป็นตัวที่สำคัญที่ช่วยปกป้องผิวเราจากแสงแดด แต่ถ้าเกิดว่ากันแดดตัวเก่าใช้ไม่ได้หรือว่าแพ้กันแดดอยู่แล้ว ก็ต้องตอนนี้เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ จากแสงแดด อย่าเพิ่งไปตากแดด อย่าเพิ่งไปออกในเรื่องของกลางแจ้ง กิจกรรมงดไปก่อน อย่างแสงไฟมือถือก็เช่นกัน มันก็ทำให้หน้าเราดำขึ้น ฝ้าคล้ำขึ้นได้ ก็ควรจะงดใช้ก่อนหรือว่าปรับแสงให้ลดลง ใช้เวลาที่ใช้เนี่ยก็ควรจะน้อยลง เช่น บางคนเนี่ยใช้ยาวเลย 6-8 ชั่วโมง หรือ 10 ชั่วโมงต่อวัน ก็ต้องลดจำนวนชั่วโมงลง ลดแสงลงด้วย ลดจำนวนชั่วโมงลงด้วย และก็เรื่องของไอร้อนนะคะ อันนี้ก็ต้องบอกว่าเน้นย้ำอีกเช่นกัน เพราะหลายคนไม่ทราบ ยังทำกับข้าวอยู่หน้าเตา หรือว่าไปกินบุฟเฟ่ปิ้งย่าง พวกนี้เนี่ยก็จะทำให้ไอร้อนพอมันขึ้นมาถึงที่หน้าเรา หน้าที่ผิวบางๆ ก็ทำให้ฝ้ามันเข้มขึ้นได้ เลี่ยงได้เลี่ยงก่อนเลยค่ะ เพราะว่าช่วงที่พักผิวหน้า ผิวหน้าเรายังต้องการการฟื้นฟู ผิวยังบางอยู่ ไวต่อแสง มีอาการระคายเคืองแพ้ง่าย เลี่ยงได้ก็คือสิ่งเหล่านี้เลี่ยงก็เลี่ยงไปก่อน และดูแลเรื่องของสุขภาพด้วยพอครีมมาของ KETHY มาแล้ว อย่างลูกค้าที่เวียงจันทน์สั่งไปนะคะ ของที่ KETHY มากลัวว่าจะใช้ได้หรือไม่ได้ อันนี้ต้องบอกว่าของเราปลอดภัยไร้สารไม่กัดลอก ไม่มีสารแรง ไม่มีพวกสเตียรอยด์หรือไฮโดรควิโนน หรือว่ากลุ่มสารต้องห้ามเนี่ยไม่มีนะคะ ทีนี้เวลา test สามารถจะ test ใต้ท้องแขนทาตรงนี้ก่อนได้หรือทาใต้คางนะคะ test ทาดูก่อนว่าผิวเราเนี่ยที่ค่อนข้างจะแพ้ง่ายระคายเคืองง่ายเป็นอย่างไร ถ้าเกิดว่าใช้แล้วผ่านไม่มีอาการอันนี้เราก็เต็มที่เลยใช้ไปเลย เพราะว่าในตัวเซรั่มนะคะที่เราแนะนำตัวนี้เนี่ยเป็นที่สุดของการลดฝ้าช่วยลดเม็ดสีเมลานินถึงระดับยีน ตัวนี้เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่าย เพราะว่าสารสกัดที่เราใส่เข้าไป จะช่วยลดอาการระคายเคือง อาการแสบแดงแสบกร้าน ด้วย allantoin ตัวนี้มันจะฟื้นฟูเซลล์ผิวใหม่ด้วย ตัวผิวเก่าที่กร้านแห้งๆ ตัว allantoin จะไปช่วย และก็ไปลดอาการระคายเคือง วิตามิน B3 B5 ตัวนี้ลดอาการแดงๆ แสบคัน ก็จะทำให้ผิวของเราเนี่ยดีขึ้น ฟื้นฟูได้ดีขึ้น แล้วก็นุ่มขึ้น หลังจากนั้นตัวนี้เนี่ยจะมีการตอบโจทย์ของผิวนะคะ ไปเติมน้ำให้ผิวด้วยไฮยาลูรอนด้วย แล้วก็มีตัวสารสกัด saccharide isomerate ตัวนี้จะมีโครงสร้างเหมือนกับคาร์โบไฮเดรตค่ะ พอเติมน้ำเข้าไปผิวเราก็จะชุ่มชื้นขึ้น โดยที่ตัวเซรั่มไม่เหนอะหนะไม่เหนียว ก็จะทำให้ผิวเราไม่ระคายเคืองในระหว่างวันที่ใช้ ก็แนะนำตัวนี้นะคะใช้เช้าเย็น พอกันแดดมาปุ๊บตัวนี้ก็ต้องลงตามหลังเซรั่มค่ะ ด้วย BB กันแดด KETHY SPF 50 PA บวกบวก ตัวนี้เป็น Physical Sunscreen มีแร่ไทเทเนียมไดออกไซด์ที่ช่วยสะท้อนรังสีไม่ดูดซับแสง แล้วก็ไม่ทำให้อุณหภูมิร้อนที่ใบหน้า ตัวนี้นะคะมีรองพื้นในตัวด้วย ก็จะทำให้ผิวเราเนี่ยออร่าขึ้น กระจ่างใสขึ้น โดยที่ทาแล้วจะไม่วอกเกินไปค่ะ ก็แนะนำเช่นกัน ตัวสุดท้ายนะคะสำหรับผิวแพ้ง่ายต้องไม่พลาดเลยการล้างหน้าที่ดี ไม่แห้งตึง ด้วยสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY ที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง กับชุดนี้เซตนี้ในราคาพิเศษ 1,260 บาทเท่านั้น ส่งฟรีทั่วไทย ฝ้าเป็นแล้วไม่หายขาดแต่สามารถดูแลให้จางลงได้อย่างถูกวิธี มีอะไรปรึกษา KETHY นะคะ เราเป็นกำลังใจทุกเคสค่ะ ขอบคุณลูกค้าชาวลาวด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ